One, two, three, come on!
สวัสดีบางปะกงค่ะ เช้านี้นะคะ หมู แล้วก็พี่ๆนะคะ นักตกปลาด้วยกัน
มีครับน้ำแข็ง
มาลงแม่น้ำกันนะคะ สวัสดีค่ะคุณเฉลียว ให้ถือกล้องให้ก็ไม่ยอมถือ สวัสดีค่ะ พี่เปียกค่ะ
สวัสดีครับ
พี่เปียกนะคะ เป็นพี่ที่หมูนับถือนะคะ
จริงเรา
มากัน
มันคิดไปเอง
วันนี้เรามากันทั้งหมด
มันเสือกมันก็เรามาวันเสาร์ แล้วลูกค้ามันสั่งมาแล้วก็
6 คน
นี่ก็ อ๋อไปได้
เสียงจะชัดไหมไม่รู้นะคะ
โอ้
มาเรือของน้องตอยนะคะ
แต่มันถึงได้ทางสันยัง
ไต่ตอยบางปะกง
อะไรได้ไง
พี่ตอยครับ พี่ตอยเซฮายโอเค
เอาเราให้ไม่ได้หมายก่อน
เป็นเวครับพี่คราวหน้าไปลำใหญ่ แล้วในเร็วๆเนี่ยพร้อมเมื่อไหร่มาแก้ตัว
เธอสัญญาเองนะ
ต่อไปถึงเราเรือมีเพื่อนเรือเยอะๆเนี่ย
นะคะ ดูบรรยากาศยามเช้าก่อนนะคะ วันนี้เราเพิ่งมาถึง
มันคืน 3,000 มั้ง
หมูโอเอเองแหละ มัวแต่รดน้ำต้นไม้พี่เขามารับที่บ้านแล้วก็ หมูตื่นเช้ามัวแต่รดน้ำต้นไม้อยู่ก็เลยเพิ่งจะออกกัน นะคะ บรรยากาศปากแม่น้ำบางปะกงนะคะ ตรงข้างหน้าหมูนี่คือเกาะนกนะนี่ตรงนี้หมูนี่นะคะ
มันก็ปลาเยอะนะ
คือเกาะนกนะคะ
แต่ตอนนั้นที่ถึงอะไรเรือใหญ่นี่ล่อหน้าแพง
วันนี้น้ำขึ้นสูงเลย
พี่เปียกอยากเล่นเนี่ยมันจะไปไกลหน้าแพง
นะ
เอาเลย เอามันไหว
พี่เอกสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
เซฮายหน่อยค่ะ
ผมก่อนเนี่ย
<laughs> พี่เอกนะคะ มุกล้น
สองลำ
<laughs> ฉายาพี่เอกมุกล้นนะ
ลากวิ่งมันไม่มีอะไรเกิดขึ้น ลำเล็กไหมล่ะ
ตอนนี้ก็ขนของลงเรือแล้วก็เมาท์มอยกันอยู่นะคะ
สามลำมันวิ่งแบบ มันไม่มีอะไรเกิดอะไรขึ้นอ่ะไม่รู้
แน่ใจนะคะว่าไม่ลืมอะไรกันอะ
ขนาดซีโอ ติดกับตายเลยอ่ะ ไปอินก่อตั้ง120 ปอนด์ ขายหมูมันวิ่งแบบ แล้วคนนั่งเป็นสิบๆอ่ะแม่งลากแบบไม่มีอะไรเกิดขึ้นอ่ะ
หกอะไรเนี่ย 6 หรือ 4 6อ่ะ
งั้นผมจะบอกเลย
โอเค ไป
ไม่
6 BD เหรอพี่หรือ6 BG
ถึงได้บอกอ่ะ เล่นบ่ายสามตีสาม
ES 700ครับ
ตอนนี้ก็ดูหนุ่มๆเขาเมาท์มอยกันไปพลางๆก่อนนะคะ
เราหัวหาง
เมา
คนล้มใส่
ให้เขามาถือกล้องให้เขาไม่ยอมนะคะ
ผมเมา
เดี๋ยวพาออกไปเที่ยวปากแม่น้ำนะคะ หมูก็ไม่ได้ลงนานแล้วเหมือนกันนะคะ เรือที่แม่น้ำบางปะกงถึงบ้านจะอยู่ใกล้ก็เถอะ นานๆมาทีนะคะ ไปตลอนตลอนอยู่ที่อื่นซะเยอะนะคะ
แค่รับปลาได้มา
เจอกันปากแม่น้ำค่ะ
เนี่ยใส่ได้เลยเดี๋ยวผม
ฮัลโหล คนท้ายเรือทำไมดูท่าทางเหมือนหนักใจอะไรบางอย่าง
ยังไม่ทาน
หนูบอกแล้วว่าอย่าเพิ่งถอนอย่าเพิ่งถอน
ยังไม่สากอ่ะ พบไปสอทอไปเลยหรอกเดี๋ยวก็ยาว
เฮ้ยอย่าปล่อยให้ไปคุยกับเต้ยนะ
ไอ้ อย่าไปคุยกับสอทอเลยเดี๋ยวยาว
สวัสดีครับพี่ส
นู่นน่ะผู้ใหญ่
วัสดีครับ
สวัสดีค่ะสทเต้ย
สวัสดีครับเจ๊
อย่าสนิทกันมากเลยเดี๋ยวยาว
สั่งหรือยังคะ
โอ้เมื่อวานไม่ได้ดื่มเมื่อวาน
ดูนะ
นะคะ
พักเลยวันก่อนหนัก
ใครสนใจนะคะ
นี่นายก
โฮมสเตย์นะคะที่พักตกปลานะคะนี่นะคะสทเต้ยนะคะทำโฮมสเตย์อยู่นะคะ
โดเนี่ย
ไปพูดนี้คุยกันน้ำไม่ได้หรอกเดี๋ยวยาว
แวะมาได้นะคะ
ยาวดิ
ลูกค้าจองถึง
เหมือนกัน
แน่นถึงปีหน้าเลยไหมพี่เต้ย
ครับวันเสาร์อาทิตย์เต็มถึงเดือนมกราครับ
เนาะ ต้องจองนะคะต้องจองล่วงหน้านะคะเพราะบรรยากาศดีมากปากแม่น้ำนะคะ นะคะ
ข้ามมาเกาะนกพอดี
สวัสดีครับ
<laughs> ยิ้มอ่อน <laughs> ยังไม่สั่งดีหน้าแดงๆเหมือนยังไม่สั่งนะ พี่เปียกคะผู้ปกครองสั่งว่าลงเรือปุ๊บต้องใส่เสื้อชูชีพไม่ใช่เหรอคะ
อืม
ไม่ถึงขนาดนั้นหรอก
ไม่เล็กนะพี่เขียวนะ5-6
อาจารย์
คนนั่งได้นะ
ใช่อ่ะ
ครับ ผมก็นึกว่าโอ้โหมากันจะทัวร์
ขี่มาอะไรเนี่ยเขา
ตอนนี้ก็นะคะประกอบชุดสายหน้านะคะแล้วก็
นี่ ก็ตกกับเขามาตั้งอุ้ยหลายสมัยแล้ว
<coughs> นั่งเมาท์มอยกันอยู่นะคะ
ตั้งเหม็นขี้หน้ากันนะ
ไปเจอกันที่บ่อผู้ใหญ่มานัด
ครับ
สองคนเนี่ย
ชอบไปตีกระโปง
พี่เหลียวกำลังผูกสายหน้าให้อยู่
แล้วก็คบกันมาเรื่อย
ลองดูได้พี่ถ้าเกิดเอาเหยื่อเนี่ย
อุปกรณ์
มันมีเราไม่โคตรจิกทีได้
มืออาชีพเขาไม่ใช้เยอะ
อ๋อครับนี่หน้าแพ้มันสอง
ดูกล่องอุปกรณ์ลงแม่น้ำเฉลียว
ไอ้ไม่หลายวันจากนั้นครับยังตีได้เลยตัว
มันจะประจานเพื่อ
3-4 ขีด
เก็บทุกอย่างที่มีมาตามมีตามเกิด
มุดอยู่ โลครับแต่ ได้มุดลูกปลาแต่ไม่กิน
ไม่ได้ลงแม่น้ำนานไม่รู้จะใช้อะไรดี
ไว้คราวหน้าค่อยมาไม่ได้หยิบใบกดคลิกไปเลย
เนี่ยเอาเปล่าเห็นไหม
มีขาดอะไรไหมล่ะ
เอาป่ะ
ไม่มีนะ ผมก็กลัว
มีคนเสื้อแดงนะพี่เขาดูทรงแบบ
โอ้แค่นั้นแม่ไอ้ที่ขนมานะแม่น้ำก็ตื้นไปเมตรหนึ่งแล้ว
งึกงึกงักอยู่
ไม่รู้ว่าหมดกระป๋องนั้นก็กลับบ้านกันเลย ไม่รู้ว่าขาดหมดกระป๋องเนี่ยกลับบ้านเลย
เอา ขาดอย่างนั้นเลยเหรอ
หมดกระป๋องนี่ก็กลับบ้าน
แต่ตอนนี้ไอ้จวดเทียนดีพี่ จวดเทียนเยอะ
เห็นระหว่างกันได้เยอะ
กี่โมงแล้วไม่รู้ ตอนนี้เราก็ พร้อมออกเดินทางจากท่าเรือแล้วนะคะ <laughs> ดูพี่เปียกแต่งตัว <laughs> วิจิตรมาก
ไม่ได้เดี๋ยวดำที่เขียว
หนุ่มฮอตของเรานะคะมาในชุดพรางสีเขียวนะคะเสื้อชูชีพไม่ใส่นี่มีคลิปไว้ฟ้องพี่เขียวด้วยพี่เขียวให้เอาเสื้อชูชีพมาใส่ไม่ยอมใส่
เอามีแล้วไงก็บอกมีแล้วไงชูชีพ
<laughs> ท้ายเรือเริ่มแบบรื่นเริงขึ้นนิดหน่อยนะ <laughs> ยังไม่สั่งดี
เอ้ยก็ได้สองตัวแล้วแกได้กี่ตัวแล้วหนีก็พ้นหรือเปล่า เออผมบอกแล้วไม่อยากตกปลาให้เด็กมันดู
โทษนะคะ พี่เดี่ยวกับหมูนั่งอยู่หัวเรือนะคะพ่อถ่ายให้หมูหน่อยถ่ายวิดีโอหมูกดแล้วล่ะ เดี๋ยวพาไปเที่ยวเกาะนกนะคะโน่นอีกลำที่มาพร้อมกับเรานะคะ ลำโน้นเขาจะเรือใหญ่นะคะมีห้องน้ำแต่ว่าลำของหมูเรือเล็กหน่อย เดี๋ยวเข้าตรงนี้กัน พ่อถ่ายมุมสวยๆไปเที่ยวเกาะนกกันโน่นนะคะข้างหน้าเราคือเกาะนกนะคะ นี่คือปากแม่น้ำบางปะกงนะคะแถวโน้นก็คือโรงแป้งนะคะโรงเก็บแป้งเก็บทรายขนสินค้านะคะเรือขนสินค้านะคะมาจอดเทียบนะคะ แถวนั้นนะคะเป็นโกดังเก็บสินค้าทั้งนั้นเลยนะคะนี่คือปากแม่น้ำบางปะกงนะคะ ข้างหน้าเราคือเกาะนก ช่วงนี้จะไม่ค่อยเห็นขาวๆเท่าไหร่นะหน้าหนาวเดี๋ยวเพิ่งจะเริ่มหน้าหนาวนะคะนกยังไม่ลงมาเท่าไหร่นะคะ เดี๋ยวอีกสักพักหนึ่งช่วงปีใหม่เนาะเกาะนกจะขาวโพลนเลยนะคะพวกนกกระยางพวกอะไรจะมาอยู่เยอะมากนะ ดูบรรยากาศรอบๆนะคะ <laughs> สมาชิกของเรา
สามมาแรงสามมาแรง สามมาแรงสามมาแรง
<laughs> สามแรงศูนย์ดับใช่ไหมรอบนี้ <laughs> มากับหนุ่มๆนะยกแก๊งนะคะ
มากมาจากทางขวาละแซงเลย มากแซงอะไรเปล่า
นี่นะหลักซังเนี่ยตักหลักซังกระชังพวกนี้คือแบบ แต่ก่อนนะมาหย่อนกระพงนี่เข้าดีมากแถวนี้นะไม่รู้ว่าเห็นไหม ภาพมันย้อนแสงเยอะนะคะ
ต่อยไปที่หัวขับเนี่ยไม่ได้ ต่อหัวแหลมเนี่ยเขากินดีสองหวักซ้ายขวาเนี่ย
บรรยากาศเกาะนกเนาะ
ต่อทุกสำเร็จ
ตอนนั้นมาลงทริปเราลงตรงนั้นเนาะ
หัวแหลม
กระเบนดุกทะเลเข้าดีนะเนี่ยตรงข้างหน้าหมูนะคะตรงหน้าเกาะนกนี่เลยนะคะ
กูเราได้หมดอะตรงเนี้ย กูเราใหญ่อะเพราะมันได้ดีอะ
เดี๋ยวจะไม่มีเวลากิน
ตรงนี้ คือออกข้ามฝั่งมาแป๊บเดียวเองนะคะ
อมพลังไว้ก่อน
นั่นเป็นเรือน้องอีกลำหนึ่งเขามาจากชลบุรีกันนะคะมาลงเรือที่เดียวกัน ได้ยินไหมไม่รู้ว่าเสียงชัดไหมหมูไม่ได้ใช้ไมโครโฟนไม่ได้ใช้อะไรนะคะ ใช้กล้องสดๆเลย
ผมไม่ใช่
เดี๋ยวเข้าใหม่แล้วเจอกัน วันนี้เราจะเจอตัวอะไรบ้างไม่รู้เดี๋ยวไปลุ้นกันนะคะโอ้ ข้างหลังหมูคือเกาะนกนะ